ไม่แล้วจะได้ตังค์ยังไงครับจะได้ตังค์เลยไหม
ก็ถ้าคุณพี่เริ่มทำงานก็ได้เลยนะครับถ้าพี่ปั๊มยอดขายได้เยอะพี่ก็ได้ตังค์เยอะนะครับ
แล้วพอทำหลังจากนั้นแล้วจะได้ตังค์เลยไหมครับ
ก็ได้เลยนะครับแบบได้วันต่อวันเลยนะครับเพราะพี่เป็นพาร์ทไทม์ออนไลน์นะครับไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับ ขายครับให้กับแม่ค้าในแอป Shopee และ Lazada นะครับ
ปั๊มยอดขาย
ยกตัวอย่างนะครับ
ปั๊มยอดขายยังไงนะ
นะครับ ยกตัวอย่างนะครับสินค้าของแม่ค้าร้านนี้มีอยู่ที่1ดาวคุณพี่ก็เข้าไปทำการปั๊มยอดขายนะครับให้เป็น5ดาวช่วยแม่ค้าเขาขายสินค้าออกได้ง่ายขึ้นผลตอบแทนของพี่คือค่าคอมมิชชั่นนะครับ
แล้วผมจะได้เงินยังไงบ้างอ่ะผมจะได้รายได้ยังไง
รายได้ของพี่จะอยู่ที่วันละ500 ถึง 2,000 บาทต่อวันนะครับ
อืม สนใจครับสนใจครับ
ถ้าคุณพี่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคุยไลน์กับแอดมินบริษัทได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดงานให้พี่ทำความเข้าใจด้วยนะครับ
ได้ครับ แล้วได้ตังค์เลยไหมได้ตังค์เลยไหม
สะดวก add ไลน์บริษัทไหมครับ พี่สะดวก add ไลน์บริษัทก่อนไหมครับ
ตอนนี้ผมยังไม่มีโทรศัพท์ที่จะ add ไลน์ครับ
อ้าว ทำไมอ่ะพี่
คือตอนนี้ผมใช้อยู่เนี่ยครับ
พี่ใช้รุ่นอะไรครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ผมพี่ใช้อาม่าครับ
อาม่า
ฮะ
เดี๋ยวพี่เอาไลน์ไปเอาไลน์บริษัทไปก่อนไหมครับเดี๋ยวเผื่อพี่ได้โทรศัพท์พี่ก็คอย add เข้าไปคุยก็ได้นะครับ
ครับ ไม่แล้วจะได้ตังค์ยังไงครับจะได้ตังค์เลยไหม
ก็ถ้าคุณพี่เริ่มทำงานก็ได้เลยนะครับถ้าพี่ปั๊มยอดขายได้เยอะพี่ก็ได้ตังค์เยอะนะครับ
วันละ500 ถึง 2,000เขาปั๊มยอดขายทำยังไงครับ
ก็เหมือนพี่เข้าไปซื้อของในแอป Shopee และ Lazada แต่พี่ไม่ได้ซื้อจริงๆนะครับแล้วพี่ก็ขายของให้แม่ค้าซื้อแล้วพี่ก็รับค่าคอมมิชชั่นจากทางร้านค้ามานะครับ
ให้เหมือนกับไปซื้อเหรอ
ใช่ครับแต่ไม่ได้ซื้อนะครับ
อ่าอ่าอ่า แล้วได้ตังค์แล้วได้ตังค์
ใช่ครับเข้าไปปั๊มยอดขายกับสินค้าเขานะครับ
ได้ตังค์ได้ตังค์เลยไหมได้ตังค์วันต่อวันเลยไหม
ได้วันต่อวันเลยนะครับ
ได้ได้แล้วไลน์อะไรครับ
ไม่มีแอดนะครับ
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ
ครับ ครับ
549นะครับ
ครับครับ
ครับแอดมินชื่อว่าจินนี่นะครับ
ครับครับ
ถ้าคุณพี่พบแอดมินแล้วคุณพี่แจ้งรหัสแนะนำตัวพี่ด้วยนะครับ18นะครับ
ครับ
โอเคไหมครับ
แล้วพอทำหลังจากนั้นแล้วจะได้ตังค์เลยไหมครับ
ก็ได้เลยนะครับ แบบได้วันต่อวันเลยนะครับ เพราะพี่เป็นพาร์ทไทม์ออนไลน์นะครับไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับ
แล้วต้องเสียค่าสมัครอะไรไหมครับ
ไม่นะครับ ตอนสมัครทางบริษัทเราก็สมัครให้ฟรีนะครับ
อ๋อครับครับครับได้ครับเดี๋ยว add ไลน์ไปครับ
ครับผม เดี๋ยวแอดมินจะคอยบริการพี่นะครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
พี่หนุ่ม เขา คืออะไร
มันของจริงหรือของปลอมเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
เขาบอกว่าเป็นอะไรนะให้ add ไลน์แล้วก็
add ไลน์ไปปั่นยอดใน Lazada
ไปปั่นยอด Lazada กับ Shopee
Shopee โดยที่
แล้วก็จะได้วันละ500ถึง2,000
อ่า ยอด
ก็งงๆว่า มันจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเนียนจนกระทั่งแบบถ้าเกิดว่า
อ่า
คนที่เขาต้องการเงินหรือมีอยากมีรายได้เนี่ยเขาก็อาจจะมีการ add แล้วก็ไปหลงเชื่อได้อย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็ไม่รู้อันนี้มันจริงหรือไม่จริงนะเดี๋ยวต้องไปลองไปพิสูจน์ก่อน
เออเพราะว่า
เดี๋ยว ลอง add ไปดูหน่อยสิ
ได้
นะ
เออ
เออลองคุย
เออเพราะว่ามันเป็นการปั่นยอดปั่นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
บอกเมื่อกี้บอกว่าไม่มีไลน์บอกอ้าวพี่ใช้โทรศัพท์อะไรบอกใช้โทรศัพท์อาม่า
เขาก็งงๆ
เออรุ่นอาม่าไงวันนี้มาทำอะไรดีกว่า
เออ
<laughs> คือวันเนี้ย
วันนี้คือจะมา
มาทำอะไร
สัมภาษณ์เรื่อง คือจะมาสัมภาษณ์ชีวิตพี่หนุ่มว่าเป็นยังไงแต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้ไงก็เลยแบบฮะ
เอาเรื่องเรานี่แหละ
เอาดิ
เรื่องคนอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อ่ะนักเข้าเรื่องก็ได้